สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับจุดเด่น และก็กิจกรรมของคณะสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ ไปดูกันเลย
ครับผมจุดเด่นของคณะสิ่งแวดล้อมของเรานะครับก็จะมีตั้งแต่เป็นคณะแรกในประเทศไทยนะครับที่เปิดสอนด้านสิ่งแวดล้อมอย่างที่สองนะครับคณะของเรานะครับมีการทำแลบทั้งชีววิทยาเคมีรวมไปถึงแลบมลพิษด้วยนะครับผมอย่างที่สามนะครับคณะของเราจะมีการออกภาคสนามนะครับหรือออก field trip เพื่อให้น้องๆนะครับได้สัมผัสประสบการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมแบบ real ๆกันไปเลย อย่างสุดท้ายนะครับคณะของเรานะครับมีเสื้อช็อปประจำคณะด้วย ซึ่งตรารุ่นในแต่ละรุ่นนะครับก็จะไม่เหมือนกัน เพราะว่าจะเป็นการออกแบบของนักศึกษาในแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับผม
มาถึงส่วนของกิจกรรมกันแล้ว ภายในคณะสิ่งแวดล้อมของเราจะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ มากมายตลอดภาคเรียนเลย พี่จะยกกิจกรรมมาสักสองกิจกรรม คือ หนึ่ง กิจกรรมแตกหน่อ เป็นกิจกรรมต้อนรับน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ทุกๆคนเลย เป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน และเชื่อมความสัมพันธ์กับเพื่อนๆของน้องๆได้ และอีกหนึ่งกิจกรรมก็คือ เอ็น วาย Game เป็นกิจกรรมที่เน้นในด้านการแข่งขันกีฬาต่างๆ แต่ที่สำคัญกิจกรรมนี้จะจัดร่วมกันระหว่างคณะสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ น่าสนุกสุดๆไปเลย แล้วมาเจอกันวัน Open House มหิดลคณะสิ่งแวดล้อมของเรานะครับ
เราเจอกันนะครับบ๊ายบาย
เราเจอกันนะครับ